รถขุดยันม่าร์รุ่น ViO23 ขนาด 2.4 ตัน เครื่องยนต์ดีเซลยันม่า 3TNV76 PBV1 Direct Injection เร่งรอบเครื่องยนต์ด้วยระบบไฟฟ้า ด้วยขุมพลัง 19.6 แรงม้า ให้เครื่องยนต์แรงประหยัดน้ำมัน ทำงานเต็มประสิทธิภาพ ระบบ Eco Mode และ AD Mode ช่วยลดอัตราสิ้นเปลืองของเชื้อเพลิงจากปกติสูงสุด 20%มาพร้อมกับระบบ Breath Out System ระบบระบายความร้อนเครื่องยนต์แบบเป่าลมออก เพื่อให้ความร้อนและฝุ่นไม่สะสมในห้องเครื่อง ยืดอายุการใช้งาน ลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ เอกสิทธิ์เฉพาะของยันม่า ความกว้างแทร็กปกติ 1.38 เมตร เข้าถึงพื้นที่แคบได้ และง่ายต่อการขนส่ง มาพร้อมฟังก์ชันพิเศษ แทร็กสามารถขยายได้ถึง 1.55 เมตร เพื่อการกระจายน้ำหนัก รักษาสมดุลในขณะทำงานและยกวัตถุ ด้วยมิติของรถที่สร้างขึ้นเพื่อตอบสนองการใช้งานทำให้สามารถยกวัตถุได้สูงสุดที่ 530 กิโลกรัม ระยะขุดสูงสุด 4 เมตร ระยะขุดกว้างสุด 4.29 เมตร และระยะขุดลึกสุด 2.41 เมตร ViO23 มาพร้อมฟังก์ชัน Boom Swing ด้วยรัศมีการสวิงด้านซ้าย 46 องศา รัศมีสวิงด้านขวา 74 องศา เพื่อให้การทำงานในพื้นที่แคบมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตัวรถแบบ True Zero Tail Swing หมดห่วงเรื่องการทำงานในเขตชุมชนเมืองที่มีพื้นที่ทำงานแคบและจำกัด ระบบ Quick Coupler เปลี่ยนอุปกรณ์ต่อพ่วงได้อย่างรวดเร็ว ไม่ใช่ทำหน้าที่แค่ขุด แต่ยังสามารถพ่วงกับ Hydraulic Breaker หัวเจาะกระแทกด้วยฟังก์ชันของพอร์ต PTO ตอบโจทย์การทำงานที่หลากหลายได้อย่างดีเยี่ยม การป้องกันกระบอกไฮดรอลิก 3 ตำแหน่ง เพื่อลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นระหว่างทำงาน โครงสร้างหลังคานิรภัยแบบ ROPS FOPS ช่วยให้ผู้ขับปลอดภัยเมื่อมีสิ่งของตกหล่นมาใส่ หรือเครื่องจักรเกิดการพลิกคว่ำพร้อมด้วยไฟ LED ที่ได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงการกระจายแสงสำหรับการทำงานในที่มืด โดยมี 2 ระดับ คือ สามารถเปิดเฉพาะไฟบูม และเปิดสว่างทั้งหมด ด้วยฟังก์ชัน Four Pattern Control ในรถขุดยันม่า ViO Series สามารถเปลี่ยนรูปแบบการควบคุมรถได้ถึง 4 แบบ ไม่ว่าผู้ขับจะถนัดควบคุมรถแบบใด ก็สามารถขับรถขุดยันม่าได้อย่างง่ายดาย Smart Assist Remote ระบบติดตามเครื่องจักรระยะไกล สามารถตรวจสอบตำแหน่ง ดูสถานะการทำงาน กำหนดขอบเขตพื้นที่การทำงาน ป้องกันการโจรกรรม และบันทึกการทำงานประจำวัน โดยสามารถดูย้อนหลังได้ นอกจากนี้ยังช่วยเรื่องของงานบริการให้คุณไม่พลาดทุกการบำรุงรักษา เพื่อตอบโจทย์งานก่อสร้างยุคใหม่อย่างแท้จริง รถขุดยันม่ารุ่น ViO23 ขนาด 2.4 ตัน รถขุดยันม่าร์เพื่องานก่อสร้างคุณภาพ
Yanmar.